ผมเสือกตัวเองแทรกกลุ่มนักพนันที่เคยคุ้นหน้าคุ้นตาเข้าไปถึงทางเข้าหน้าประตูยกมือไหว้เจ้าหน้าที่เก็บบัตรกล่าวด้วยน้ำเสียงวิงวอน สวัสดีครับผมขออนุญาตเข้าดูมวยรายการนี้สักครั้งเถอะครับ เจ้าหน้าที่เก็บบัตรไว้ไล่ๆกับผมและคุ้นเคยกับผมดีในอดีตจ้องหน้าผมตาไม่กระพริบ คุณพระช่วย เขาใช้ท่อนแขนยกขึ้นในลักษณะการล่างผมออกให้พ้นปากประตูทางเข้าพร้อมสำรา
ไม่ได้นักมวยเขาชกกันเขาเอาเงินกันทุกคู่คุณเองก็รู้อยู่แก่ใจนี่นา
ชั่วชีวิตบนสังเวียนแห่งนี้รวมไปถึงทุกสังเวียนที่คนอย่างผมตะเวนสร้างชื่อเสียงเกียรติคุณแห่งความเป็นนักสู้ ผมเคยเจ็บเคยปวดรวดร้าวเคยล้มดิ้นงอก่องอขิง แต่ความเจ็บปวดเหล่านั้นมิได้เท่ากับผีกับความเจ็บปวดที่ผมเผชิญอยู่ขณะนี้เลย ผมเกือบสุดอดทนอดกลั้นก็ไอ้มันคนนี้ไม่ใช่หรือที่เมื่อสิบกว่าปีก่อนโน้นเคยยกมือไหว้คารวะผมก่อนที่ผมจะก้าวเข้าประตูในฐานะนักมวยคู่เอกของรายการใหญ่นัดพิเศษ ขอบตาของผมร้อนเผาอีกครั้ง ครั้งนี้มันเป็นครั้งที่อัปยศใจอนาถตัวเองและทุเรศน้ำใจมนุษย์ หลายสิบดวงตาที่เขารู้เห็นเหตุการณ์นี้ผมไม่กล้าหันกลับไปมองใคร บัดนี้ใช่แล้วผมเป็นเพียงหมาล่าเนื้อเท่านั้น ผมก้าวออกจากบริเวณนั้นเดินลงมานั่งที่ม้านั่งใต้โคนต้นมะขามด้านหน้าเวที มองข้ามไปยังฝั่งโรงเรียนนายร้อยจปร มองเลยขึ้นไปบนท้องฟ้ากว้างสุดตาเห็นฟ้ายามเย็นขาดแสงตะวันเห็นนกน้อยทะยานบินอยู่เพียงลำพัง นานเท่าใดผมไม่ทราบแต่ความมืดมันยิ่งกระหน่ำซ้ำ ผมคำนึงถึงที่ซุกหัวนอนและอาหาร ด้านนอกเวทีราชดำเนินปราศจากความพลุกพล่าน ส่วนด้านในเวทีเสียงเชียร์ของแฟนมวยดังกลบเสียงปี่กลองชิงฉาบ จนแทบไม่ได้ยิน ผมลุกเดินผ่านหน้าร้านลิขิตไก่ย่างแล้วนึกถึงป้าผินแม่ค้าขายเหล้า ผมมองไปยังฝั่งตรงข้ามนั่นยังไงป้าผินยังอยู่ ร้านรวงที่ไม่ต้องพิถีพิถันของแกมีเพียงโต๊ะเก่าๆตะเกียงแก๊สหนึ่งดวง ถัดมาเป็นที่ตั้งโชว์ยี่ห้อเหล้าเป็นเหล้าไทยล้วนๆหัวแถวเริ่มจากแม่โขงกวางทองเสี่ยงชุนยี่สิบแปดดีกรีและเหล้ายาดอง แสงตะเกียงแก๊สสว่างรำไรผมข้ามฝั่งไปยังไม่ทันถึงร้านแต่ดวงตาของหญิงชราวัยหกสิบปีกลับมองเห็นผม แกมองผมอย่างพินิจครู่เดียวก็ยิ้มให้เห็นฟันดำสามสี่ซี่ โถพ่อคุณมามา